NativeCoffee.23 สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาแชร์สูตรของเมนูขายดีประจำร้านนะครับ ก็จะเป็นเมนูชาไทยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลย ชาตรามือเนาะอันนี้ก็จะหาซื้อตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปได้เลย เหมือนเดิมเลยก็ชั่งชากันนะ ปกติถ้า ร้านไหน มีลูกค้าเยอะก็อาจจะชั่งชาไว้นะทำเป็นถุงแยกไว้ ก็ใช้ชา 15 กรัมนะ จากนั้นก็เกลี่ยๆให้มันเข้ากัน จากนั้นก็ใช้แทมเปอร์นะครับกดลงไปนิดนึง ประมาณนี้ ก็เอาเข้าเครื่องชงได้เลย โอเคครับสูตรของชาไทยเนาะก็จะเหมือนชาเขียวทั่วไปก็เราจะดึงน้ำชาไทยที่สกัดออกมาได้นะครับอยู่ที่2 ออนซ์ อย่างที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปของการสกัดชาไทยนะครับก็เหมือนกันเลยการสกัดชาเขียวเหมือนกันเลยก็คือเราจะทำการบ่มชาก่อนนะประมาณ20วินาทีเพื่อให้หนักให้บ่มชากับน้ำ เพื่อที่ชาจะได้มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น โอเคก็จะประมาณนี้ ครับประมาณนี้ โอเคครับจากนั้นก็จะมาทำนมกันเนาะซึ่งสูตรนมก็จะเหมือนกันกับชาเขียวเลย ใช้สูตรเดียวกัน นมหลักๆที่เราใช้นะครับก็จะมี3ตัวเหมือนเดิม อันนี้เป็นนมผสมนะครับ นมมอลต์ แล้วก็นมสดนะครับ เริ่มแรกก็เป็นนมผสมนะครับเราใช้อยู่ที่2 ออนซ์เนาะ โอเคต่อไปจะเป็นนมมอลต์นะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำซุป 1.5 วันเหมือนกัน จากนั้นก็ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ จากนั้นนำชาที่เราสกัดเสร็จนะครับใส่ลงไปเลย ครับจากนั้นก็คน ส่วนผสมให้เข้ากันนะครับแค่สังเกตจากสีชาก็จะมีสีที่เข้มข้นมากเลยนะครับ ใส่น้ำแข็ง ซึ่งน้ำแข็งที่ทางร้านใช้เลือกใช้จะเป็นน้ำแข็งก้อนใหญ่นะครับที่ทำ ปุ๊บนี่เลย ได้ ก็จะเป็น ฟองนมนะครับที่จะท็อปปิ้งอยู่ข้างหน้านะ ข้นนิดนึงนะครับถ้ามันไม่ข้นมันเป็นน้ำมันก็จะลงไปผสมกับชาทำให้ชา ไม่เข้มข้นนะครับ โอเคประมาณนี้ เทเลย นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้จะเป็นเมนูชาไทยของร้าน Native Coffee 22 นะครับแต่ถ้าใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามร้านด้วยนะครับขอบคุณครับ